Two oceans in between us, and away for sure. There's a gate I see.
ไอ้จะมันที่ไหนวะเนี่ย
อือหือ
อะไรเนี่ย
มีอยู่บล็อกเดียวแต่อยู่กันสามคนเลย
อะไรอ่ะ
ใครอ่ะ
ใครอ่ะใครอ่ะเอาขุดขุดเอาเอาเอา
เล็บเหลี่ยมเปิดอัศเจรี
ตอนนี้นะครับ เราอยู่กันในซีรีส์ One Block
วงเล็บเหลี่ยมเปิดอัศเจรี
ซีรีส์ One Block หนึ่งจุดยี่สิบ
ไอ A O A O M
อุ้ยของดี
อาการออก เอยม .com วงเล็บเหลี่ยมเปิดอัศเจรีอินสตาแกรม M C P E Faster เอลิเตเวเรสสามหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่
ขุด ขุดขอขุดก่อนขอขุดก่อนเฮ้ยหลบก่อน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 
แล้วแล้วแล้ว
อุ้ยใครได้เหล็ก
นะครับ ส่วนคนนั้นอ่ะใครก็ไม่รู้นะครับเจ้าของคลิปนะใครก็ไม่รู้นะครับ
เดี๋ยวขุดเหล็กแป๊บเอ้าปานมาแย่งเหล็กเหรอทำไม
อะไรอะไรไม่ได้แย่งไม่ได้แย่ง
โอ้โห
เอลิเตเวเรสสามหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่หอดออก
เอ็งมีอ่ะเอ็งมีเหล็กอ่ะเราไม่มีเลยมันอยู่กับเอ็งหมดเลย
อโล ดับเบิลยู หนึ่งร้อยสามสิบสองหอดออกจากโลก
ไม่มี เดี๋ยวก็เจออีกเดี๋ยวก็เจออีกเชื่อดิ
จริงนะกูได้เลยเนี่ยตัวแย่งหมดเลย
ไปยืน
อันนี้คืออะไรอ่ะสูตรวันอ๋อนี่นะครับผมเป็น
ไอ้เชี่ย
ผู้สร้างนะผู้สร้างอันนี้เป็นผู้สร้างนะครับ
แย่งตัวกูแย่งหมดอ่ะ
ในที่ อยู่ในที่สุด
อะไรวะ
มาปัดหน้าให้ ปัดหน้าให้
ไอ้ปันไม่กลับมาที่
มันมันเป็นทรายอีกชนิดหนึ่งไม่ใช่เหรอ
ปัดหน้าให้ปัดหน้าให้อ่ะ
อะไรเนี่ย
เคยได้บอกอะไรเลย อาคิวเข้าไปแล้วออกให้ด้วยแบบอีกต้องพี่แน่นอน นี่เลย
โอ้โหว่าแล้วอยู่กับใคร
บล็อกอิด
ไม่มันชื่อบล็อกอิฐใช่ปะ
เออใช่ให้หกอันเลยอ่ะกูจะของ
อิฐหินอ๋ออิฐหิน
ตั้มละ กำลังขโมยของกำลังขโมยของกูกำลังขโมยของกูกูกู
คือตอนนี้กูมีกล่องในตัวอย่างเยอะแล้วคือไม่ได้วางของเลยเว้ย
เออใช่ใช่
โอ้โหปันปัน เราได้เกือบสองกองอ่ะโคตรคุ้มอ่ะ
เฮ้ยทำแท่งทำแท่งสายฟ้าฝ่าไม่สายฟ้ามาเปิดกล่องแม่งเลย
โอ้ยเจีย
ขยายแป๊บนึง
กินเปล่ากินเปล่ากินเปล่าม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 าตกมอง มาเกี่ยวเขาเปล่า
เฮ้ยปันเอ็งเอ็งช่วยขยายหน่อยได้ปะ
ขยายได้ไม่มีบล็อกอะไรขยายมีแต่บล็อกซีเรียสอะ ซีเรียส ไม่ระเบิดป่ะรออะไรอ่ะเดี๋ยวทำแท่งลำบากแม่งเลย
เฮ้ยแล้วใครมีใครมีนี่บ้าง
ในกล่อง ดูในกล่อง
ใครมีไอไออันเนี้ยไอ pickaxe อะขอยืมหน่อย
ที่มีให้เด็กดูก็เลย
pickaxe หินน่ะ
แกเห็นก็พอมีอยู่นะ
เอามาดิยืมหน่อย ยืมหน่อยเออ
นางมาแก่เนี่ยข้ามทิ้งได้ไหม
ได้
กูก็ ก็บางเลย
ก็บาง
เอ้ยมัน
มันถึง
มันมาร่อนแก้ม ร่อนอันแรกไง
ไม่ได้ ไม่ได้ของว่ะ ผมไม่เคยได้ของอะไรเลยคนนี้ เคยได้แต่การพวกมึงน้องกู
ปันอะมือไวไหม เสียงฟ้าร้องคือแบบ ก็หึงเกิน
แล้วครับวันนี้อยู่กับผม Army ครับวันนี้จะมาทำฟาร์มกันเด้อ
อามีฟาร์ม
มีถังน้ำมีถังน้ำป่าวะเนี่ย
มีฟาร์ม มีอ่ะ
โอ้ไม่มีถังน้ำอีกเกมดีบิลกูดเราเซ็ตเราเซ็ตทำฟาร์มมาให้แต่มันไม่เอาถังน้ำมาให้
สุดยอด อามีฟาร์มนะครับ ไหนว่า เดี๋ยวจะทำฟาร์มเอง
โลดับเบิลยูหนึ่งร้อยสามสิบสองของเราออกจากโลก
ดับเบิลยูหนึ่งร้อยสามสิบสองของเราออกจากโลก
โอ้เกือบตายแล้ว
ให้เอาไว้สมุดชาร์จไปเอาเอาเอาเก็บเก็บไว้ในกล่องมันมีอะไรบ้างดู
ป้องกันหนึ่ง
ป้องกันกับอะไร
ป้องกันหนึ่งไงมันมีแค่ป้องกัน
ของกูอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวทีโออะไรนะกูอ่านไม่ออกไปอ่านดิ
สามสิบสองออกจากโลก
กูไม่ใช่ภาษาไทยอ่ะ
ไหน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 
โยนไปให้แล้วเข้าตัวปะล่ะ
ไม่รู้อ่ะอยู่กับไอ้ปันเปล่า
เอาเนี่ยเอาโยนให้ เอาเหี้ยเข้าตัวกูอีกเอากูให้เขากล่องกู
อุ้ยป้องกันสาม
ก็สามไม่เลย
เออโคตรดี
ชีวิต
เป็นใจแค่ว่าทำ
ชีวิต
ทั้งสองหน้า ของฉันเป็นตัวอะไรหัวใจและความหวัง
ป้องกันสามนี้เอาไว้เอาไว้ใส่กับเอาไว้ใส่กับชุดเกราะใช่ปะ
แล้วก็กู ดูข้า งบนอ่ะข้างบนเจ๊ทำฟาร์มอ่ะไม่ไม่ได้แค่ไม่ได้เกีย
ไอ้ป้องกันนี้เอาไว้ใส่กับชุดเกราะปะ
แต่ต้องการ ชนิดเลย
แล้วแล้วมันไอ enchant โล่ได้ปะ
ใช่ได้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 
ได้เหรอ